โอกาสต่อไปเป็นพระธรรมเทศนาจากศาสนาจารย์ นายแพทย์ศิริชัย ชยโสภณ
ขอบพระคุณพระเจ้า อีกครั้งหนึ่งนะครับที่โอกาสผมมา แบ่งปันความเชื่อ กับพี่น้องทั้งหลาย ในคริสตจักรแห่งนี้ ขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงประทาน พรแก่คริสตจักรแห่งนี้มากมาย ได้เห็นพี่น้องเก่าๆ ก็ยังอยู่ที่นี่กัน แล้วก็มีหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นเหมือนกัน ก็ขอบพระคุณพระเจ้านะครับจริงๆแล้วผมอยู่ที่นี่เมื่อ วันฉลองโบสถ์ นะครับ ก็คงมีโอกาสมาบ่อยๆนะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องทั้งหลายมากมาย ในวันนี้ผมมาแบ่งปันความเชื่อพี่น้องทั้งหลายเรื่องชีวิตประจำวัน คือความเครียด ของชีวิตของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าพระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ขอสิ่งที่จะกล่าวออกจากปากนี้ ขอเป็นปากที่พระองค์ทรงเจิม เพื่อให้สิ่งที่จะกล่าวออกมานั้น เป็นสิ่งที่สิ่งที่พอพระทัยของพระองค์เจ้า ให้เป็นที่กินจิตกินใจพี่น้องทั้งหลาย เพื่อจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของแต่ละคน เพื่อเขาสามารถต่อสู้เผชิญทุกสิ่งทุกอย่าง ได้โดยมีพระองค์ เป็นพระเจ้าของเขา ขอให้เวลานี้ เป็นเวลาของพระองค์ ในพระนามเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แท้ที่จริงแล้วเนี่ยความเครียดเนี่ย ไม่น่าจะมีในมนุษย์เรา ความเครียดจริงๆแล้วเกิดขึ้นเนี่ย หลังจากที่มนุษย์ได้ทำบาป ถ้าเรากลับย้อนกลับไปที่สวนเอเดนอีกครั้งหนึ่งเมื่ออาดัมอีวานั้นอยู่ในสวนเอเดนนั้น เขาไม่มีความเครียด ทุกวันเขาทำงานอย่างมีความสุข สัตว์ทั้งหลาย ก็รักกัน ไม่กัดกัน ที่โน่นไม่มีการเจ็บการป่วย การตาย เพราะว่ามีต้นไม้แห่งชีวิตอยู่ที่นั่น เมื่อเรารู้สึกจะแก่ตัวแล้วก็ไปกินผลไม้ของต้นไม้แห่งชีวิตนั้นเราก็ยังหนุ่ม สาวเหมือนเดิมตลอดเวลา ที่โน่นมีแต่เชื้อดีไม่มีเชื้อโรค ไวรัสแบคทีเรียเขารักกัน เขาไม่ทำร้ายเรา แต่พอมนุษย์ทำบาปเข้ามาสิ พระเจ้าก็ ให้มนุษย์ออกจากสวนเอเดน มาอยู่ในโลกนี้ ถ้าเราอ่านจากปฐมกาลบทที่สามข้อสิบหกถึงสิบเก้าเราจะรู้ว่า พระเจ้าได้ตรัสกับอาดัมและอีวาว่ายังไง พระองค์ตรัสว่าความยากลำบากจะมาถึงเรา เราจะต้องออกไปทำมาหากิน พี่น้องที่รักทั้งหลาย พระเจ้าไม่ได้เพียงแต่บอกมนุษย์ ต้องออกไปทำมาหากินพระเจ้าก็บอกสัตว์ทั้งหลายก็ต้องออกไปทำมาหากินเหมือนกัน เมื่อทุกคนต้องมาอยู่ในโลกนี้รวมทั้งสัตว์ด้วย การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ความยากลำบาก ก็เกิดขึ้น ยิ่งกว่านี้ ยังมีปัญหากับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงต่างๆในโลกนี้ สร้างความเครียด ให้กับเรา ความเครียด ที่เราพบอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เป็นความเครียดที่เกิดจากสภาพร่างกายและจิตใจของเรา ที่ต้องผจญอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรากลับมาอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นโลกาภิวัตน์เนี่ยสังคมต่างๆนี่ที่เราพบอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้ชิดกันมาก มีข่าวสารวิทยุโทรทัศน์ข่าวอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดทำให้เรารู้ข่าวทั่วโลกไม่ว่าตรงไหนก็ตามมีข่าวเล็กน้อยๆตรงไหนก็ตามเรารู้หมด เหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือคาดไม่ถึงหรือเหตุการณ์ที่ร้ายแรงทำให้เกิดความเครียดทั้งสิ้น เช่นคนทำร้ายกัน คนตกงานกัน ในเมืองนี้แผ่นดินไหว น้ำท่วม และอื่นๆ เพราะฉะนั้นเห็นว่าความเครียดนั้นเกิดขึ้นได้ตั้งเด็กและผู้ใหญ่ จริงๆแล้วเนี่ยความเครียดเป็นสิ่งที่ดี ความเครียดคืออะไร ความเครียดเป็นปฏิกิริยาของร่างกายและจิตใจในการปรับตัวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น หรือสามารถที่จะต่อสู้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มี ปฏิกิริยาอันนี้ เราทุกคนต้องตาย ปฏิกิริยานี้ช่วยเรา สามารถต่อสู้กับชีวิตได้ จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ยเรามีความเครียด ที่นั่งฟังอยู่ที่นี่ก็มีความเครียดเครียดก็มานั่งฟังผมที่ เราคิดถึงชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย นาฬิกาปลุก ไม่งั้นตื่นไม่ได้ มันเครียด ออกจากบ้านขับรถไป เครียดอีกถนนติดรถติด ไปทำงาน งานก็เยอะ เครียด แต่ทำไมเราสามารถผจญกับสิ่งเหล่านี้ได้ ทำไมเราผจญกับความเครียดเหล่านี้ได้ซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตลอดเวลาในชีวิตของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ผมจึงเรียกความเครียดนี้ว่าความเครียดปกติ นะ เป็นความเครียดที่เกิดตลอดเวลาโดยที่เราสามารถต่อสู้กับมันได้ ทำไมเราต่อสู้กับมันได้ เพราะเราเจอมันทุกวัน คุณลองคิดดูสิ ถ้าคุณอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร คุณขับรถหลับตาขับรถก็ไม่มีรถชน เพราะคุณไปอยู่ที่กรุงเทพ พอจับพวงมาลัยขับรถออกไปเท่านั้นเองอะ ความเครียดมันเกิดขึ้นทันทีเพราะอะไร เพราะเราไม่มีประสบการณ์อย่างนี้ แต่สมมติถ้าเราอยู่ในกรุงเทพทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย นะวันแรกขับรถไปเครียด วันที่สองขับรถค่อยหายเครียดหน่อยวันที่สามขับรถหายเครียดอยู่สักเดือนหนึ่งหายเครียดเลย นะแต่ก่อนขับรถดีแล้วเกินขับตรงไปตรงมาใครปาดหน้าเราก็ปล่อยไป พออยู่สักพักหนึ่ง ขืนขืนขืนปล่อยก็ปาดโน่นปาดหน้าเราไม่ถึงที่ทำงาน นะเราก็ต้องปาดหน้าเขาบ้าง เลยกลายเป็นของปกติ เพราะฉะนั้นความเครียดเหล่านี้เป็นเกิดขึ้นจาก การปรับตัว ของเราทำให้ปรับตัวเราได้ผมจะเรียกว่าความเครียดที่ปกติความเครียดเหล่านี้ไม่มีความสำคัญต่อชีวิตของเราเพราะอะไรเพราะเราสู้มันได้ นี่ก็ว่าพอมาอีกระดับหนึ่ง ความเครียดที่ ผิดปกติ ความเครียดที่ผิดปกติคือความเครียดอะไร ตอนเช้าตื่นขึ้นมา กินข้าวเรียบร้อยขับรถออกไป ตูมรถชน ไม่ได้เกิดไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นใช่ไหมแต่มันเกิดขึ้น นะอีเตอร์เราชนกันหรือว่าคนเขาชนกันทำให้เรารถเราติดไม่สามารถจะไปทำงาน นะเขาบอกถนนปิด ความเครียดพุ่งขึ้นมาทันทีเพราะอะไรเป็นความเครียดที่ไม่ได้คาดคิดถึงเป็นความเครียดที่ผิดปกติคือเป็นความเครียดที่ไม่ได้คิดว่าจะเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้น ความเครียดเหล่านี้เนี่ยเป็นความเครียดที่เราพบได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน นะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้าน เราก็เจอความเครียด นะ วันหนึ่งมีความสุขหรือกันกลับบ้านเป็นวันศุกร์ นะลูกชายชวนบอกว่าพรุ่งนี้เราไปเที่ยวมิวเซียมด้วยกัน นัดกันเรียบร้อยกลับถึงบ้าน ท่อน้ำรั่ว ในบ้าน นะความเครียดเกิดขึ้นมาทันทีเพราะเหตุการณ์นี้ผิดปกติ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น สี่วัน ไม่ได้อาบน้ำในบ้านเลย ต้องไปอาบน้ำนอกบ้าน นี่เป็นความเครียดที่เกิดในความเครียดที่ผิดปกติ นะ ไม่มีความเครียดอีกแบบหนึ่ง นะเราเรียกว่าความเครียดที่ เกินกำลัง ภาษาอังกฤษว่า overwhelming stress ความเครียดสภาวะนี้เกิดขึ้น ถ้าปัญหามันมากเกินกว่าปกติ เช่นอะไร ยกตัวอย่างง่ายๆ แผ่นดินไหว เราทุกวันนี้อยู่ในแคลิฟอร์เนียเนี่ย จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเรามีความเครียดอยู่ รู้ไหมความเครียดอะไร กลัวแผ่นดินไหว นะเราจะบอกว่าเราทุกคนเนี่ยไม่กลัวแผ่นดินไหว เรากลัวแผ่นดินไหว แต่เป็นความเครียดที่เราซ่อนอยู่ในใจ เราไม่ได้เปิดเผยออกมา วันดีคืนดีแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นตุ้ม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  เราก็รีบกลับบ้านบ้านเราไปไหนป่ะปรากฏว่าบ้านยังอยู่ มีรอยแคร็กนิดนึง นะ ความเครียดมันเกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงละ นะระดับสองละ ระดับสามคืออะไรมั้ย กลับไปถึงบ้าน บ้านพังทลายหมดแล้ว จากแผ่นดินไหว ความเครียดนี้เป็นความเครียดที่ overwhelming หรือความเครียดที่มากเกินกว่าที่เราจะสามารถผจญกับมันได้ ความเครียดอย่างนี้เป็นความเครียดที่ เราทั้งหลายเนี่ยไม่อยากจะพบ อย่างเช่นตกงาน ตกงานเป็นเวลาหลายเดือนหางานทำไม่ได้ หนี้สินท่วมตัว แก้ไขไม่ได้ ทั้งที่เราพยายามอดทนทำใจ นะคิดว่าความเครียดเนี่ย มันจะหมดไปแต่มันก็ยังฝังอยู่ในเราตลอดเวลา อีกเรื่องหนึ่งที่มีความเครียดมากๆคือบุคคลในครอบครัวป่วยหนัก ถ้าเป็นโรคหัวใจโป้งตาย เครียดสักสองเดือนหาย ไอ้ที่เป็นความเครียดที่หนักคืออะไรคือโรคเรื้อรัง คนในบ้านเป็นโรคเรื้อรังเช่นเป็นมะเร็ง เป็นโรคความจำเสื่อม โรคเหล่านี้ เป็นเดือนเป็นปี ใหม่ๆก็จนได้ เพราะเราพยายามหา เมคานิซึมต่างๆมาช่วยเรา ให้เราสามารถเอาประสบการณ์ของเรามาช่วยเพื่อที่จะให้เราสามารถจะสู้กับความเครียดนั้นได้ แต่ถ้าความเครียดมันอยู่ตลอดเวลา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  เกิดอะไรขึ้นครับ ร่างกายมันรับไม่ไหว อ่ะ บางทีพี่น้อง หลายคน รักกันดี พอแม่เป็น ความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ ทุกคนก็ดีใจมาช่วยกันดูแล ดูแลสักสองปี ไม่มีใครดูแลแล้ว ส่งไป nursing home เพราะดูแลไม่ไหว มันเป็นความเครียดที่เราสู้ไม่ได้ในที่สุดเราต้องหาที่พึ่งคือให้คนหนึ่งก็รับไป นี่คือความเครียดที่ overwhelm ในแง่จิตวิทยาและการแพทย์เราเนี่ย รู้ไหมว่า ความเครียดไม่ได้เกิดเหมือนกันทุกๆคน มันมีคนอยู่สามประเภท ที่เครียดจัด ชอบความเครียดนักแหละ มีอะไรอะไรเครียดละ ใช่ไหมคนสามประเภทนี้เป็นพวกอะไร กลุ่มแรกคือพวกที่ ภาษาอังกฤษว่า perfectionist คือพวกที่สมบูรณ์แบบ ทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นะ ไม่มีการยืดหยุ่นในชีวิต นะ ไปทำงานเนี่ย วางเวลาไว้เรียบร้อยเสร็จ เก้าโมงต้องทำนี่สิบโมงต้องทำนี่สิบเอ็ดโมงต้องทำนี่ เที่ยงกินข้าวบ่ายโมงต้องเริ่มทำงาน คือไม่มีอะไรยืดหยุ่นตลอดเวลาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย นะ เขาเองเนี่ย ลืมไปว่าเขาเขาเครียดจากไอ้ความที่เขาเป็น perfectionist หรือเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาคนที่เดือดร้อนไม่ใช่คนตัวเขานะไอ้คนรอบข้างเขาเนี่ยเดือดร้อน ถ้าสามีเป็นคนเจ้าระเบียบนะ โอ้โห ภรรยาภรรยาเราไม่อยากกลับบ้าน สามีที่บ้านเนี่ยมาถึงเสร็จ เนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่ได้เช็ด ฮะ เนี่ย หกโมงแล้วกับข้าวยังไม่ได้ทำ ภรรยาเครียด นะเพราะอะไรเพราะภรรยาไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบเหมือนกับสามี ความเครียดก็เกิดขึ้น อีกประเภทหนึ่งที่เป็นความเครียด คนที่ชอบยุ่มยุ่มยิ้มยิ้ม เป็นพวกที่ชอบรายละเอียด นะ อะไรเก็บไปคิดหมด นะนั่งคุยกันอย่างเงี้ย เอ๊ะก็คุยยิ้มแย้มแจ่มใสกลับไปบ้านมานั่งคิดไอ้นี่มันกำลังด่าเราหรือเปล่าเนี่ย เกิดความเครียดขึ้น นะ พอไอ้ความเครียดแบบนี้ไม่ว่านะ ไปเล่าให้สามีภรรยาฟังที่บ้าน ความเครียดก็เกิดอีกคนหนึ่ง ขึ้นมา คือมันก็ต่อเป็นลูกโซ่ลูกโซ่เป็นความเครียดเพราะว่าเราอยู่กับคนที่ยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มตลอดเวลา คนเหล่านี้เป็นคนที่เพิ่มความเครียดให้กับตัวเอง อีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบมีความเครียดมากคือพวกคนที่ เขาเรียกว่าอารมณ์อ่อนไหว หรือพวก sensitive people ขอโทษนะเป็นผู้หญิงเยอะ เป็นคนที่เอาความรู้สึกตัวเองเนี่ยไปผูกพันกับคนอื่นใครว่าอะไรก็ตามเนี่ย เซนซิทีฟมาก และพวกนี้แปลกนะชอบคิดในแง่ลบ ไม่คิดในแง่บวก นะไอ้เซนซิทีฟดีนะแต่เขาคิดในแง่บวกไม่ใช่ พวกนี้จะคิดในทางที่ไอ้นี่เขากำลังด่าเราหรือเปล่าเขากำลังว่าเราหรือเปล่าเขากำลังคิดอย่างนั้นอย่างนี้เลยเนี่ยว่าโอ้โหวันนี้คุณแต่งตัวเนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยดีนะเสร็จเลยกลับบ้านไปนั่งจ้องกระจก ตรงนี้มันไม่ดีตรงไหน อ่ะคนเซนซิทีฟเครียดอีกแล้วเนี่ยที่ไปนั่งดูกระจกนี่เครียดนะ นะเพราะพยายามหาสาเหตุว่าทำไมฉันถึงเครียดนะเป็นอย่างนั้น แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ความเครียดเนี่ยไม่ใช่ตัวปัญหา แต่การที่เราไม่ยอมรับว่าเราเครียดเนี่ย เป็นตัวปัญหา ยิ่งมาทำให้เราเครียด จนกลายเป็น โรคขึ้นมา รู้ไหมอาการความเครียดเป็นยังไงที่เรานั่งอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เราอยากรู้ไหมเราเป็นคนเครียดยังไง ตรวจที่หัวใจ จับโพสุด ถ้าเราเต้นเนี่ยนะ เกินร้อยเนี่ย หรือเฉียดเฉียดร้อยเนี่ย นะตลอดเวลา นะ คนคนนั้นมีความเครียดถ้าก็ตรวจหัวใจแล้วปกตินะไม่มีปกติหมด แต่ว่า เต้นแรง สอง ความดัน โลหิตขึ้น สูงกว่าปกติ รู้ไหมเวลาคนไปหาหมอ เขาจะคุณหมออยู่บ้านตรวจก็ปกตินะแต่พอหาหมอแล้วขึ้นทุกทีเลย เพราะอะไรมันกลัวกลัวหมอจะพบโรคต่างๆขึ้นมานะไอ้ที่ขึ้นนี่ไม่ใช่ขึ้นตัวล่างนะตัวบน ไอ้ตัวบน systole เนี่ยตัวนี้มันขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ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 รู้อะไรก็ตามเรารู้ว่าเราเครียดไม่เครียดเนี่ยนะ นะเช็ค blood pressure ได้ ดูเลย systole มันขึ้นหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นการที่ไปหาหมอเนี่ยเพราะเครียด ความ systole มันก็เลยขึ้น นะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือคือนั่งแล้วทำไงนะ ชอบหายใจลึกๆแล้วก็ เนี่ยนั่งเฉยๆเงียบๆก็ไม่มีอะไรนะแต่เดี๋ยวนั่งนั่งสักพักนึงก็จะ เนี่ยคนคนนี้รู้เลยว่าในใจเขากำลังเครียดอยู่ กำลังเครียดอยู่ ต่อมาอะไรไหมท้องอืดท้องเฟ้อ นั่งนั่งที่ไหนก็ ท้องเฟ้อแน่นท้องอาหารไม่ย่อย นะ บางคนก็กินจุกกินจิก เครียดอะไรกินทุกทีเลย น้ำหนักขึ้น นะทางด้านจิตใจเกิดอะไรมาเกิดอะไรขึ้นจิตใจนอนไม่หลับ กลางคืนนอนไม่หลับ เนี่ยผมเป็นหมอเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยไปเปิดดูคนไข้เวลามาหาผมเนี่ย ยานอนหลับทั้งนั้นเลย นอนไม่ได้ ผมถามว่าคุณเป็นคริสเตียนหรือเปล่าผมเป็นคริสเตียน คุณมีพระเจ้ายังนอนไม่ได้เหรอ นอนไม่หลับ กระสับกระส่ายเวลากลางคืนนอน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเป็นความเครียดนานๆเข้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมโทรมลง เป็นโรคความดัน โรคหัวใจ โรคจิตใจ โรคซึมเศร้า โรคเหล่านี้ก็จะตามมา โรคภูมิแพ้ โรคเบาหวาน โรคหอบหืด โรคเหล่านี้เกิดขึ้นจากความเครียดทั้งสิ้น รู้ไหมเวลาไปหาหมอเนี่ย หมอจะแนะนำไงนะ หมอบอก เราต้องทำไง หมอจะแนะนำสองอย่าง พี่น้องที่รักทั้งหลาย คุณเครียดเลยให้เรายอมรับเสียเถอะว่าคุณนี่เครียด นะคือเวลาคนหมอก็จะบอกนี่คุณเครียดหรือเปล่าโอ้ผมไม่เครียดเลยฉันไม่เครียดฉันไม่เป็นอะไรฉันไม่มีอะไร เนี่ย แต่หมอก็รู้ว่าคุณเครียด นะหนึ่งให้เรายอมรับว่าเราเครียด อันที่สองที่เราต่อสู้ความเครียดคืออะไรต้องทำใจ ต้องยอมรับว่าความเครียดมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากับเรา เราต้องรู้จักที่จะปรับร่างกายและจิตใจของเรา ที่จะให้มีความสุขหรือสันติสุขให้มากที่สุด นะเขาแนะนำไงว่าวิธีผ่อนความเครียด เขาแนะนำว่าให้ไปทำ meditation นะ ไปเรียนโยคะ นะนี่นี่ทางโลกเขาแนะนำนะนี่ผมไม่ได้แนะนำนะนี่ผมยังไม่ได้แนะนำเข้าสู่ พวกเราทั้งหลายที่นี่ นี่ผมก็เลยบอกว่าทางโลกนี่เวลาเขาแนะนำเขาแนะนำยังไงเวลาไปหาหมอเขาแนะนำยังไงเขาจะบอกให้เราฝึกการหายใจ หายใจ นะไปหาหมอเขานวดสิหาหมอนวดนวดร่างกายนวดกล้ามเนื้อ นะรู้จักที่จะพักผ่อน อันที่สองคืออะไร เขาบอกให้มองโลกในแง่บวก เนี่ยนี่คือวิธีทางโลกเขาสอนเรานะให้มองโลกในแง่บวก ให้เรารับรู้เหตุการณ์ต่างๆเรายอมรับว่ามันเกิดขึ้น แต่ว่าให้เรายอมรับว่าความดีมันจะเกิดขึ้น วิธีที่สามก็คือเขาบอกให้หากิจกรรมต่างๆทำอย่าอยู่คนเดียว ไม่ใช่นั่งอยู่บ้านดูโทรทัศน์ทั้งวัน อ่าโดยเฉพาะดูละครไทยเงี้ย มีแต่เรื่องเศร้าทั้งนั้นเลย เนี่ยนางเอกถูกทุบนางเอกถูกทุบตีอยู่เลย ดูแล้วเจ็บใจแทนนางเอกเครียดเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นก็บอกให้ไปพักผ่อนบ้าง อย่างเช่นการตกแต่งบ้าน การอ่านหนังสือ การไปเสริมสวย การแต่งตัวให้สวยงาม ไม่ใช่ว่าคริสเตียนสวยไม่ได้นะ คริสเตียนก็สวยได้ อายุมากสวยได้ไหมสวยได้ ไม่ใช่บอกว่าฉันแก่แล้ว ไม่ต้องแต่งก็ได้ ไม่เห็นมีใครมองฉัน เนี่ยเขามองกันนะมองว่าเราแก่ เพราะฉะนั้นเราต้องแต่งตัวของเราให้เหมาะสม ให้สมกับที่เราเป็น คนที่เขาดูแล้วชื่นใจ ไม่ใช่มาดูแล้วเราเศร้าเขาก็เศร้าไปกับเรา เชื่อไหมบางคนเนี่ย คุณเป็นไงสบายดีครับโอ้ไม่สบาย วันนี้เหนื่อย นะวันนี้มีไข้ ทุกอาทิตย์เจอหน้าเลยเป็นไงสบายดีแล้วไม่สบาย เนี่ยมีคนอย่างนี้นะคือไม่สบายเลยไม่เคยสบายสักที เนี่ยคืออะไรคุยกันเสร็จเราเครียด นะคนที่คุยด้วยเครียด นะเพราะฉะนั้นพยายามหากิจกรรมอะไรต่างๆทำกิจกรรมในโบสถ์ การมา ร่วมคณะสตรีในโบสถ์ คณะบุรุษในโบสถ์ ไปเที่ยวด้วยกัน ที่สะพานเหลืองนะ เขามีจัดทัวร์เที่ยว ทุกๆเดือนหรือสองเดือน จะพาผู้สูงอายุไปเที่ยวในราคาถูก